สวัสดีครับผมชื่อช่องปาล์มก่อสร้างนะครับ วันนี้ผมได้เจอรถแมคโครบูมยาวของแบรนด์ xcmg นะครับ ขององค์การส่วนบริหาร ส่วนจังหวัดน่านนะครับ นี่รุ่นนี้คือรุ่น xe สองร้อย สี่สิบห้า cLL นะครับ นี่ครับ นี่ครับมันน่าจะเพิ่งมาใหม่นะครับเนี่ยเพิ่งลงนะครับ สามารถนี่ครับ สามารถมันตัก ขุดคลองขุด สระได้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่ดูข้างในเนื่องจากคุณดูไม่ได้แล้วครับผมมัน ดูไม่ได้แล้วครับมันล็อกนะครับผม เนี่ยครับ นี่ครับองค์การส่วนบริหาร ส่วนจังหวัดน่าน เนี่ยครับแบรนด์เนี่ยครับ แบรนด์ xcmg เนี่ยครับเพิ่งมาใหม่นะครับเนี่ย สุด สุดยอดเลยครับ เนี่ยปุ้งกีก็ ก็เล็กนิดนึงแก่ขุดใช้งานได้นะครับ โอ้ เนี่ยครับ ความความยาวเนี่ยก็น่าจะ ผมอ่านข้อมูลน่าจะสามสิบหกนะครับผม ผมก็จำไม่ได้เลยครับ แบรนด์นี้แบรนด์แบรนด์แบรนด์ xcmg นะครับ เนี่ยครับน่าจะเพิ่งลงนะครับ เพิ่งเพิ่งลงมาใหม่นะครับเนี่ย นี่ครับเครื่องจักรเยอะเลยครับ นี่ครับ ผมผ่านรถขี่รถไปผมเนี่ยเจอรถ เจอครั้งแรกครับโบ๊ทรถรถรถแมคโครบูมยาวนะครับ ยาว นี่ครับ ตอนนี้อยู่ อยู่กองช่างอบจ.น่านนะครับ นี่ครับผม สุดยอดมาก นี่พอแค่นี้นะครับรีวิวเสร็จแล้วครับ ถ้าคลิปจบแล้วก็กดติดตามช่องผมช่องผมด้วยนะครับ คลิป ช่องผมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ คลิปชื่อช่องปาล์มก่อสร้างครับคลิปนี้สวัสดีครับ